เป็นครั้งแรกที่ได้ดูพร้อมแฟนๆเหมือนกัน พวกเราก็
ใช่
ตื่นเต้นกันมากๆว่า มันจะเป็นยังไงจะออกมาเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
อืม ใช่ ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับผม อะไรนะครับ
เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ กับการ
อืม
อ่า
ก็สนุกครับ สนุกแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะมันภูมิมัน
ภูมิใจ
มันอิ่มใจใช่เพราะ
ภูมิใจอิ่มใจ
อิ่มใจอิ่ม
ว่าแบบ
ครับ
เอมใจ
ได้ได้เจอเพื่อนร่วมงานที่ดีใช่พี่ๆทุกคนแบบ เขาดูแลเราดี
เขินเลย
ครับ
ใช่
เขินเลย
เขินเลย
ใช่ครับผู้จัดทีมงานทุกคนเลยครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้คือดูแลผมดีมาก
อืม
ใช่ ก็ทั้งในเรื่องของการแสดงเรื่องเรื่องการวางตัวหรือแบบบุคลิกภาพแบบแทบจะทุกอย่างเลยครับเพราะว่าผมใหม่มากๆกับวงการนี้ใช่
อืม อ่าอ่าครับ อืม
จะ
เฮ้ยผมดูแก่สุดเลยเหรอครับ
พี่ พี่เสือ
เอ้าไม่ใช่พี่เสือแก่สุดเหรอ
เฮ้ย เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ดิอ๋อพี่พีพี่พี
แหมห่างเดือนห่างเดือน
ครับ เออ
ครับผมก็อย่างที่คอปเตอร์บอกว่ามาทำงานกองเนี้ยทุกคนมีความสุขมากด้วยความที่ที่พีและและดึงคำพูดพี
อืม อ่ะเออ
อ่าฮะ
มาด้วยว่า
ครับ
มันมีความเป็น unity เดียวกันใช่
อืม
ทุกคนมองเห็นเป้าหมายที่ค่อนข้างตรงกันการทำงานมันเลยสนุกขึ้น
อืม ใช่ครับ
ใช่ครับ แล้วก็แบบ เหมือนแบบคนนี้ล้มคนนี้ช่วย คนนี้ล้มคนนี้ช่วย มันมีการช่วยกันตลอดเวลาให้แบบได้เดินต่อไปต่อมันเลยเป็นกองที่รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งที่ได้มาทำงานครับผม
อืม
อืมใช่ครับ เหมือนกันครับรู้สึกว่าจริงๆชอบ กองนี้อย่างหนึ่งเหมือนที่คอปเตอร์บอกเลยว่าทีมงานเนี่ยใส่ใจมากๆไม่ใช่ในแค่แบบทำงานนอกกองแต่ว่าในกอง part ของการตัดต่อ part ของ ต่างๆในการ production หรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าชอบมากๆเพราะว่าตอนตอนถ่ายจริงๆอ่ะผู้กำกับคือ detail มากๆแบบมากๆเลย
อืม
ไม่ปล่อยผ่านคือ take ที่จะได้ไปเห็นในโรงหนังเนี่ยหรือ อี พี หนึ่งที่ทุกคนจะได้ดูเนี่ยเป็น take ที่ดีที่สุดของพวกเราแล้วครับก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไงก็ลุ้นไปพร้อมกันครับตอนนี้ครับผม
ครับ ก็โอ้โหพูดกันไปซะหมดเลยของผมก็เชื่อว่าวันนี้ก็คงเป็นวันที่ที่พวกเราทุกคนรอคอยกันมาเพราะว่า
ใช่ใช่
มันเหมือนสิ่งที่เราทำกันมาเกือบครึ่งปีที่ที่เตรียมเตรียม process อืมเตรียม process มาค่อนข้างนานวันนี้ก็จะได้ได้ออกสู่สายตาทุกๆคนแล้วอะไรเงี้ยก็ตื่นตื่นเต้นเหมือนกัน
ทีมงาน process อืม ใช่ครับ
อะไรนะครับ
ครับ
ครับ
อืม
เป็นนวนิยายเรื่องนี้กดดันกันขนาดไหนการทำงาน
โอ้ยกดดัน
กดดันสำหรับผมเองผม
ดัน
ไม่ได้กดดันในเรื่องของอื่นๆอะไรเงี้ยผมกดดันในตัวผมเองมากกว่าว่าเราจะเล่นตัวแสงใต้ออกมาได้เป็นยังไงแล้วมันมาได้ดีแค่ไหนหรือเปล่าเพราะว่า
อืม อืม
พอมันมีนิยายแล้วอะครับ คนก็คาดหวังว่าแสงใต้จะเป็นเหมือนในนิยายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ผมก็เลยรู้สึกว่า ความกดดันมันอยู่ตรงนั้นมากกว่าแต่ว่าเราก็ทำ part ของเราให้ดีที่สุดเพราะว่า
อืม
เราก็มี mindset ของเราเหมือนกันในการปูตัวละครว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็ คอย support พวกเราด้วยครับ
ครับผมใช่
อืม
อุ้ยก็ก็หนักเหมือนกันอย่างอย่างผมผมกับเติ้ลเนี่ย พอพอเราต้องเล่นเป็นคนหูดับอะไรเงี้ยครับมันก็มันก็ต้องแยก sense sense ประสาทกันให้ออกอะไรเงี้ยครับหรือว่าถึงขั้นเวลาฝนตกก็ต้องสู้กับฝนกันอะไรเงี้ยครับก็ก็ทำการบ้านกันค่อนข้างหนัก
อืม
ใช่ใช่
มากๆก็ก็มีเหมือนกันมีเหมือนกันเหมือน
อืม คนนี้คือ research เยอะมาก
ใช่ใช่
ด้วยความที่นิสัยเขาเป็นหมออยู่แล้ว
ไม่ไม่ขนาดนั้นอืมก็เหมือนเอามาแชร์แชร์กันนะครับว่า
<laughs> อ่าอ่าอ่าครับอืม
อย่างอย่างอย่างมากอะอย่างอย่างน้อยที่สุดถ้าเราไม่ได้ยินอะไรเลย sense ตาหรือว่าจมูกเราจะชัดขึ้นใช่เราก็จะ
อืม อ่า
เปลี่ยนจากการมองตาอาจจะเป็นมองปากคนที่เขาพูดกับเราว่าเขาพูดอะไรแล้วเราก็แปลความหมายอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ฮะ
ไม่มีอะไร
เนี่ยอย่างเงี้ยประมาณนี้
เมื่อกี้หูดับอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่
<laughs> ครับ
อย่างอ่ะจากซีรีส์ก็เป็นซีรีส์ขับเรื่องของความรักเนอะ
ครับผม
ครับ
ครับผม
จากคนนึงอาจจะเชื่อมั่นในความรักอีกคนอาจจะไม่เชื่อในเรื่องของ
อืม
ความรักเลย
อ่า
พอมาจะต้องมาเจอกันในในในบทบาทอะไรมันเป็นยังไง
เรื่องจริงก็เป็นอย่างนั้น <laughs> ผมเนี่ยจะเป็นคนโดนลุมคือผมจะเป็นคนที่เราผมมันจะเชื่อในเรื่องของโชคชะตาผมลิขิตอยู่แล้วแต่คนที่ไม่เชื่อคือสามคนนี้
อืม อืม
ใช่
ผมแค่รู้สึกว่า คือการที่เราจะไปหาคนรักหรือว่าใครสักคนอย่างนี้ใช่ไหมครับผมรู้สึกว่า
อืม
เราเป็นคนเลือกเอง
เราเราต้องเป็นคนเลือกเองเราต้องออกไปหาเองไม่ใช่แบบมีคนมาบอกให้เราเฮ้ยเธอแต่งงานคนนี้เธอคู่คนนี้ดิมันก็มันก็ไม่ได้เรารู้สึกว่า
อืม ใช่
ทุกอย่างเราต้องทำด้วยตัวเองครับผม
ใช่
แล้วมันก็จะเถียงกันอย่างเงี้ยครับ <laughs> ในกอง
ใช่แล้วก็แล้วก็เลยได้นำไปใช้ในซีรีส์ด้วยเลย
ใช่ครับอืม
ครับผม
คู่เรา
หมายถึงเชื่อเรื่อง soulmate หรือว่าอันไหนนะครับ ของเรารู้สึกว่าเราไม่เชื่อทั้งคู่แต่ว่า
ใช่แต่แต่ตัวละคร
ในตัวละครน่ะตัวแสงเทียนจะเป็นคนที่เชื่อเรื่อง soulmate มากๆจะอยู่ทีมพิพัฒน์
ส่วนลมฝนก็จะไม่เชื่อเลย
ใช่ ใช่
ใช่ เพราะว่าเขารู้สึกว่า เหมือน
เหมือนที่เติ้ลพูดเมื่อกี้เนี่ย
ต้องใช่เหมือนที่เติ้ลพูดเมื่อกี้ครับ ใช่ ลมฝนเป็นคนที่มีความคิดของตัวเองสูงด้วย
ตัวนี้คือเด็กวิทยาศาสตร์สุดๆในเรื่องทุกอย่างต้องเป็นเหตุเป็นผลอะไรอย่างนี้ครับใช่
อืม
อย่างเสืออะคนที่เราเราอะไม่เชื่อแต่อยู่ๆต้องมารับบทที่แบบเชื่อในเรื่อง
อืม
พอรู้สึกว่าเราเรา แป๊บนึงนะครับขอพูดเรียง
<laughs> เรียบเรียงอ่ะ
รวบรวมความคิดตัวเอง
เรื่องกลับมาเอาของส้ม
หนึ่งสองสามเอ้าหายไปเลยทีเนี้ย
เอาไปครับ
ไม่พอพอรู้สึกว่าเราเราได้เห็นเราได้อ่านบทครับผมเราได้อ่านบทแล้วเราเห็นความพยายามของพี่พัฒน์ที่เขาแบบ
ครับ
เขาพยายามจริง ๆ ที่จะให้ได้คุยกับคนนี้
อืมอยากจะทำความรู้จัก
เรารู้สึกว่าในตัวแสงเทียนน่ะ ไม่ได้เชื่อว่าสองคนเนี้ยจะต้องแบบรักกันเป็นแฟนกันขนาดนั้น แค่รู้ว่าอย่างน้อยอ่ะให้ได้ลองทำความรู้จักกันก่อน เขาอาจจะไม่ได้จบลงเอยด้วยการที่เป็นแฟนกันแต่อย่างน้อยให้เป็นคนที่แบบมีความรักต่อกัน ไม่ว่าจะในทางไหน
อืมใช่
ใช่ครับ
อืม
ใช่ใช่
ซีรีส์เรื่องความรักกันเนอะ
ครับ
ใช่ครับ
จากเอ็น ซี ต้องมี
อุ้ย
จาก เอ็น ซี เรื่องนี้เป็นไงฮะต้องแตกต่างไหมหรือยังไง
เออ กระพริบตาปิบๆเลย
มันมันมัน
อุ้ย
เมื่อกี้ในใน teaser มันก็ดูเดือดอยู่
เหรอครับ
มัน มันก็ต้องมีอยู่แล้วครับมันผมว่ามัน
คือเหมือนเรื่องเรื่องเราเป็นวัยทำงานด้วย มันก็จะมีความ
อืม
ความรู้สึกความอยากจะสานสัมพันธ์ของตัวละครที่มันโตขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อ่า
มันก็จะมีความลึกซึ้งในด้านการสัมผัส
ครับผม
การทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกพิเศษที่สุด หรือว่ามีความความสุขที่สุดในใน moment นั้นอะไรเงี้ย
ก็ก็เป็นเป็นการถ่ายทอดอีกมุมหนึ่งของตัวละคร
อ่า
ใช่ครับ
สุดยอดช่วยพูดหน่อยช่วยพูดหน่อย
ใช่ครับ
ใช่ใช่ประมาณนี้
เราก็จะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของตัวละครในเรื่องนี้
อืม
อืมครับ
ด้วย ใช่
แต่ว่า เอ็น ซี พวกเราเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แค่จะมาแบบ
ทำไมทำไม
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือคือ
อ๋อ
มันจะมีที่มาที่ไป
มันยังไงมันยังไง
ที่มาที่ไปเนี่ยก็คือ
อ่าฮะ
อ่า เขาเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นความ art มันเป็นความมันเป็นมันเป็น
อ่า present เป็น
ความ
art
express อารมณ์ของตัวละครออกไปแล้วมาแล้วมาบรรจบกันอย่างเงี้ยครับมันไม่ใช่จะแบบว่าเฮ้ย พี่จูบผมผมจูบพี่อย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับผม
อืม ใช่
เรื่องนี้เรื่องนี้เป็นไงมีครบทุกรสไหมฮะหรือว่าเฉพาะแค่เรื่องรักอย่างเดียว
ต้อง มีทุกรสแน่นอนเพราะว่าความรักของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ความสุขอยู่แล้วความ
โอ้ยครบครับจาก
ใช่
ทุกข์
อืม
มือที่สามต่างๆอะไร
เฮ้ย ใช่
เรื่องอดีตต่าง
เงี้ย อ่าครับ
มันมันมี relate กับเรื่องของครอบครัวด้วยเหรอ
มีครับมีมีมีครับ
มีครับ
อย่างที่บอกก็คือในตัวแสงใต้เนี่ยจะมีพี่น้องอยู่สี่คนเนาะมีแสงเทียนเป็นน้องชายแล้วก็แสงเหนือพี่ชายแล้วก็แสงจันทร์เป็นน้องชายคนเล็กสุดอย่างเงี้ยครับก็จะมีครอบครัวภาพครอบครัวมาเป็นคอนฟ lict หลักประเด็นหลักที่ทำให้แสงใต้เนี่ย เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นใน อี พี หนึ่งครับผม
ก็คือไม่เชื่อในเรื่อง soulmate
ใช่ครับก็ตั้งแต่แบบ อี พี ผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยจะเห็นว่า เขาจะค่อยๆเฉลยว่าแสงใต้เจออะไรมาในอดีตครับผม
ในฐานะแสดงคิดว่าคนดูจะเปิดรับเรื่องนี้ขนาดนี้
ๆก็อยากให้เปิดรับกัน
อืมอืม
อืม
เรารู้เรารู้สึกว่าการเล่าเรื่องของเรื่องเนี้ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจ
อยาก
ใช่ใช่
ใช่ครับ
คนดูอาจจะคิดว่ามันอาจจะเข้าใจยากแต่จริงๆแล้วมันเข้าใจค่อนข้างที่จะง่าย
เออ
อืม
ใช่ไหมรู้คุณรู้สึกเนาะ
รู้สึกเหมือนกันครับ
อืม
ใช่ใช่ใช่ก็อยากให้ทุกคนลองติดตามดูจริงๆครับว่า
ครับผมอืม อืม
มันสนุกทุกอยากให้ทุกคนแบบเติบโตไปพร้อมกับแสงใต้แบบเอ้ยได้ดูว่าแบบเขาเจออะไรบ้างทำให้เขากลายเป็นคนแบบนี้ทำให้แบบความรู้สึกเขาเป็นแบบนี้
อืมอืม อืม อืม แล้วสุดท้ายระหว่างแบบความรักของคนที่ไม่เชื่อในเรื่องโชคชะตาเลยหรือ
อืมจะเชื่อไหม
หรือว่าคนที่เชื่อในเรื่องโชคชะตามากๆเนี่ยจะลงเอยกันยังไงแล้วก็ ตัวละครอื่นๆทุกตัวเนี่ยก็จะมีบทบาทของตัวเขาเองเนี่ยก็อยากให้ลองติดตามดูครับอืม
ใช่
จะส่งมาในความรักไหม
อะไรนะครับ
จะส่งผลในความรักไหม
อันนี้ก็ต้องไปติดตามดู
อาถ้าบอกก็คือจะไม่สนุก
อ่า ถ้าบอกเดี๋ยวจะจะไม่สนุกแต่ว่า
อ่าแต่ว่าบอกได้อย่างเดียวไม่เหมือนนิยายครับ
อืม
แค่นั้นอ่าบอกได้แค่นี้ครับ
ถ่ายถ่ายถ่ายตอนจบไม่กี่แบบ
ครับ โอ้
<laughs>
โห
Endgame เหรอ
สิบสี่ล้านแบบ
Endgame
อะไรอ่ะ
multiverse ไม่ใช่ lenverse นะอันเนี้ย multiverse ครับอืม
เป็น multiverse ครับ อยากให้ติดตามอยากให้ติดตาม
อืมครับผม
อ่ะงั้นฝากให้ติดตามเลยค่ะทางไหนบ้างอะไรบ้างเวลากี่โมง
อ่ะ
ครับผมซีรีส์ La Pluie ของเรานะครับ ก็จะ on air ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ทุกวันเสาร์เวลา สี่ทุ่มสี่สิบนะครับผมแล้วก็สามารถรับดู
ทุ่มสี่สิบครับ
รับชม
รับชม
รับ
รับดู
แค่
รับชมย้อนหลังได้ทาง iQIYI หรือว่า
ย้อนหลังอ่าอาชีครับ
ไอ คิว ดอท คอม นะครับ ก็จะมีเป็นเวอร์ชัน uncut นะครับผม
เวลาห้าทุ่มสี่สิบครับ
เวลา
ใช่ครับผมสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ
อืม
ครับฝากด้วยครับ
ครับฝากด้วยครับ
ฝากด้วยคร
ฝากด้วยครัับ
บ